เปิดฉากอลังการ บิ๊กบอสชาตรี นำทัพนักกีฬา ONE มอบของขวัญชาวไทย ด้วย สอง ผลงานกระหึ่มโลก รับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ONE เปิดศักราชมาอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยความมันขั้นสุดของศิลปะการต่อสู้ระดับโลก ในศึก ONE Fight Night Eighteen ชามิล วี เอส โฮเทค ยกทัพนักกีฬาแถวหน้าจากทั่วโลกมาประชันฝีมือ ที่สนามมวยเวทีลุมพินีวันที่ สิบสาม มกราคมนี้ ทั้งนี้รุ่งราวีศิษย์สองพี่น้อง แข้งเหล็กเมืองอุบล พบกับชาเกลเตคิตรี นักชกเชิงดีจากอิรักด้านเสือแบล็คทอพันสี่สิบเก้า เตรียมโชว์ฝีมือศึกแรก หลังคว้าสัญญา ONE ผู้แบกความหวังของทั้งหมู่บ้านมาเพื่อประกาศศักดานักสู้ชาวกะเหรี่ยง บนเวทีใหญ่ระดับโลก ปะทะคู่แข่งชาวไอริช สเตฟานโคโรดี นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวรายการซีรีส์เรียลลิตี้สุดฮิต The Apprentice One Championship Edition Season สอง อย่างเป็นทางการในประเทศไทย โดยถือเป็นรายการซีรีส์เรียลลิตี้สุดฮิตที่โด่งดังไปทั่วโลก และออกอากาศผ่านทาง Netflix กว่า ยี่สิบห้า ประเทศในแถบเอเชีย
เอ่อคือแบบอ่าผมรู้สึกดีใจมาก เพราะว่าอ่าโอเค ONE ONE เป็นอ่าบริษัทอ่ากีฬาใหญ่มากอ่าอันดับ ห้า ทั่วโลกใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่แฟนๆ อยากอยากให้แฟนๆ ดูว่าคือแบบเรามีคอนเทนต์อื่นจากจากไม่ไม่ใช่กีฬาอย่างเดียว และคอนเทนต์ ONE Apprentice นี่นี่นี่เป็นอ่าเป็นคอนเทนต์สนุกมาก แล้วก็ candidate ของเราเป็นเป็นฮีโร่เป็นเหมือนแบบนักมวยของเรา เพราะว่าเขาต้อง เขาต้องสู้สู้จริง ๆ แล้วก็มันมันทำงานหนักมาก แล้วก็อดทนเอ่อทรมานมากเอ่อถึงได้เขาเขาเขาเป็นเอ่อความจริง candidate ของเราเป็นฮีโร่ด้วย
ที่ผ่านมาประสบความสำเร็จยังไงบ้างครับกับซีซั่นหนึ่ง
ก็ซีซั่นหนึ่งมันมันมันเอ่อตอนเราทำอะนะอันนั้นมันเอ่อมันยากมากยากมาก production นะ เพราะว่าตอนตอนนั้นช่วงโควิด แต่ทุกอย่างในสิงคโปร์มันปิดปิดเลย ประเทศปิดเลย และตอนเราไปทุกทุกที่แล้วมันมันแบบลำบากมากถ้าถ้าทำเอ่อ production อันนี้เป็นง่ายกว่าเอ่อแต่อันนี้พูดตรงๆสำหรับเอ่อ candidate ต้องเขาต้องทำอะไรเป็นโหดกว่ามันมันมันหนักกว่ามันยากมาก เหมือนแบบเอ่ออันสุดเอ่อ episode อันสุดอันสุดท้าย วานเนสซ่ากับลิซ่าเขาต้องแข่งในในเอ่อ how do you say desert in Thai? Desert.
ทะเลทราย
ฮะทะเอ่อทะเลทะเลทรายคือแบบอ่ามันมันแล้วก็มันร้อนมากอ่ะแบบห้าสิบห้าสิบองศา
ทะเล
มันมันมันยากยากมาก
อันนี้คือซีซั่นสองหรือว่า
ซีซีซั่นสอง
ซีซั่นสองมีอะไรบ้างครับผมที่เราจะได้เห็นกัน
ก็ซีซั่นสองเป็นเป็นเอ่อเรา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 ทำที่สิงคโปร์อ่าห้า episode แล้วก็สาม episode ที่กาตาร์อ่าแล้วก็มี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 แบบฮีโร่ของเราสสแตมป์แล้วก็นักมวยของเรามันมันมันทำทำทำอ่า physical task กับเขาด้วยอ่าแข่งกับเขาด้วยมันมันสนุกสนุกครับ นี่คอนเทนต์สนุกมาก
สนุกยังไงบ้างครับแบบไหนลอง spoil ให้ฟังหน่อยครับผม
โอเคก็ก็ candidate ของเรา เขา พูดยังไงดราม่าเยอะเขาเขาโมโหกันแล้ว แบบบางคนจะแอบแอบขี้โกงหรือว่าอะไรแบบไปโกหกอย่างงี้แบบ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 ดราม่าดราม่าแต่ปีนี้นี่เป็น real life drama เพราะว่าเขาอยากเป็นคนที่ชนะใช่ไหมมันแล้วก็นี่แต่เขาไม่ได้นอนด้วยเขาเราเราแบบเขาเขาเขาเราให้ให้เขาทำงานเยอะแบบเขาแบบนอนไม่ได้ นอนไม่หลับไม่มีไม่มีเวลา แล้วก็เขาต้องออกร่างกายด้วยแข่งกับนักนักกีฬาของเรา แล้วก็เขาต้องทำ เรื่อง task ของของของธุรกิจด้วยมันมัน มัน มันยากที่สุดใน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 ประวัติศาสตร์ Apprentice ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ที่ที่สอง
มาที่ วานเนซ่าเป็นยังไงบ้างครับผมกับการมาร่วมครั้งนี้
การมาร่วมครั้งนี้เหรอคะ เออมันก็น่าตื่นเต้นมากนะ ตอนแรกก็คือคิดว่าอาจจะโดน คัดออกตั้งแต่แรกแล้ว ก็คือกลัวมากทุกครั้งก่อนที่คุณชาตรีเขาเอ่อประกาศว่าคนไหนที่จะได้กลับบ้านเนี่ยก็คือแบบโอ้โห หัวใจนี่แบบเต้นแบบตุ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 บไม่หยุดค่ะ ก็คือการที่ได้ชนะครั้งนี้ก็คิดว่ามองกลับอีกรอบนะ ก็คือถ้าจะให้เริ่มการแข่งขันนี้อีกที ไม่คิดว่าจะชนะได้นะ เพราะว่ามันยากแสนสาหัสมากค่ะ
อืมแสดงว่าซีซั่น
ใช่ถ้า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 เกิดผมเป็น candidate นะผมชนะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
เพราะว่าอะไรมันติดจากตรงไหนหรือว่ามัน
เพราะว่ามัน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  อยู่ต้องเป็นคนแบบ มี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  ความอดทนมาก ไม่นอนไม่กินทำงานหนัก แล้วก็ออกร่างกายแล้วต้องแข่งกับนักกีฬาของเราแล้วและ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 ต้องเจอกับไอใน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  boardroom นะ ผมไม่ใช่โอเค ผมอาจจะเป็นคนที่บอสมีมีใจดีแล้วก็มีน้ำใจเยอะ แต่ผมเป็นคนดุด้วย ทุกคนรู้ผมแบบเป็นดุเป็นซีเรียสมากอ่ะผมอยากให้ ONE มีสำเร็จใช่ไหมแล้วก็ Apprentice มีสำเร็จ แล้วก็คนที่ คนที่พนักงานที่ที่จะ ทำงานจริงๆในในใน ONE ต้องเป็นสุดยอด ถ้าเกิดไม่สุดยอดไม่ไม่มัน มันไม่รอดนะต้องต้องต้องเป็นสุดยอด คนที่ชนะจะเป็นเป็นเป็นมนุษย์สุดยอด
จริงๆเรามีการบอกไหมว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเราต้องการแบบไหนหรือว่าสเปคที่เราตั้งไว้ว่าผู้ชนะต้องเป็นแบบนี้ตามที่คุณชาตรีคิดไว้
เอ่อเพราะผู้ผู้ชนะต้องเอ่ออันที่สำคัญมากที่สุดเป็นหัวใจ อันที่หนึ่งหัวใจเป็นคนดี คนซื่อสัตย์จริงใจ เอ่อมีใจสู้มี มีแบบไฟในใจ อันนี้เป็นสำคัญมากที่สุด แล้วก็นอกจากนั้นโอเค บางคนอาจจะ ฉลาดหรือว่าไม่ฉลาดหรือว่าอันนี้เป็นคือแบบเราพัฒนาขึ้นด้วยกันได้หรือว่าเขามี skill ใน marketing หรือว่าเซลล์เราพัฒนาขึ้นได้ มันไม่ต้องจำเป็นเขาเป็น perfect นะคือแบบแต่สิ่งที่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเป็นใจ ผมเป็นคนที่ดูจะคนผมที่ผมอ่าเป็นผู้นำที่ดูใจก่อนดูคนเข้าใจปะต้องคนที่นี่เป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็คนจริงใจแล้วก็คนแบบ เอ่อตั้งใจมากที่มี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 สิทธิ์ที่เข้าใน ONE
อืมอย่างที่ผ่านมา feedback คนดูเป็นยังไงบ้างคนดูจากทางบ้าน
เพราะทุกคนบอกว่ามันสนุกมากบางเอ่อส่วนใหญ่แฟนๆทั่วเอเชียเขาบอกว่าเขาเอา episode อัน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 แรกแล้วก็เขาต้องนั่งแบบแปดชั่วโมงอะรอ
ก็คือดูทีเดียวจบ
ทีเดียวจบเลย
อืมอย่างซีซั่นสองนี้ตามความคาดหวังของคุณชาตรีเป็นยังไงบ้างครับ
feedback ก็เหมือนกันแต่ซีซั่นความจริงผมยังไม่ได้ดูซีซั่นสองไม่มีเวลา <laughs> แต่ผมจะไปไปเอ่อเวลาตอนตอนตอนไปขึ้นบินผมจะดู
มีคนอื่นอยากพูดไหมครับผมคุณชาตรีอยากแนะนำเสริมตรงไหนไหมครับ
Uh, oh, he's, he's asking, is there anything you, you guys want to say about your experience uh, in English, and then they'll translate in Thai, uh, about your experience at, at, at uh, The Apprentice, uh, good or bad, about your own personal experience and your, maybe you can talk about your growth, your, you can talk about the, the trials and tribulations you had, you know, some sort of, some kind of story that they can write, the media can write about.
So I, I think one of the toughest things uh, in The Apprentice was actually opening up about your own personal stories. Um, I mean, if you have struggles um, within yourself, or if you've gone through like any sort of tragedy or thing in the past, it's very hard for you to just like open up to people you don't really know. And I think that that was a real struggle that I faced in the um, in this reality show. And then at the same time, you also notice that every single person has a story. Um, so actually getting to know people's background, what they've gone through, actually makes you realize why certain people behave in a certain way. And you just have to be more humble and more understanding towards each other.
ครับผมสิ่งที่กอนซาโลบอกนะครับผมก็คือในการเข้ามาแข่งขันในรายการ The Apprentice เนี่ยครับคือแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวนะครับผมที่เขาอยากจะมาแบ่งปันในตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากที่เราอยากจะมาทำงานร่วมกัน แต่หลังจากที่เราได้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราว และการที่เราจะเปิดเรื่องราวของเราเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยได้รับทราบเนี่ยครับผมก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันแต่หลังจากนั้นเนี่ยครับผมการแบ่งปันเรื่องราวว่าแต่ละคนเนี่ยครับผมเขาเป็นใครมาจากไหนต้องต่อสู้ความยากลำบากอะไรมาบ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเคารพการตัดสินใจของคนคนนั้น แล้วก็เอ่อพฤติกรรมของคนนั้นครับ
Um, for myself, I learned a lot about myself, even though my stance on the show itself was short. It was very, very rewarding in the long term for me. I faced a lot of self-doubt after leaving the show and a lot of things that I wanted to work on myself. And I see the show, like thanks to the show, it was like a trigger point for me to really sit down and work on myself and grow from there.
ครับผมของตัวมาริเวล่าเองนะครับผมเขาบอกว่าสิ่งที่เธอได้ค้นพบเนี่ยก็คือการพัฒนาตัวเองครับถึงแม้ว่าเธอไม่สามารถจะแข่งขันได้หลาย episode ในรายการ The Apprentice นะครับแต่เธอก็ได้เจอเอ่อความท้าทายใหม่ๆให้กับตัวเองหลังจากที่กลับจากรายการ The Apprentice ไปครับทำให้ตัวเธอเนี่ยอยากจะมีความมุ่งมั่นมากขึ้น และอยากจะทำสิ่งใหม่ๆมากขึ้น แล้วก็หาความท้าทายใหม่ๆครับ
I would like to say a story of how the dots are connecting. When I used to live in Bangkok doing my internship with the U N, a friend of mine just told me about one championship event and if I want to join, giving me a V I P ticket. At that time, I didn't know much about, about the organization, but being there, seeing how the champions, they're coming off to the stage, the lights, the music, everything for me seemed crazy. And in that moment, I just asked God, if I have the chance once in a lifetime, I would like to meet the person that Did everything, like organized everything here. And also I was very impressed by the fighters, by, by their humble attitude. So today, I'm, I'm, I'm really happy for everything that is happening, for everything that is here, the, the event and the Apprentice.
ครับผมตัวดอริน่าเองนะครับ เธอบอกว่าก่อนที่เธอจะมาเข้าร่วมการแข่งขัน The Apprentice เนี่ยครับผมเธอไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับองค์กร ONE Championship เท่าไหร่ครับ แต่หลังจากที่เธอเนี่ยได้เข้าร่วมแล้วก็มารู้เรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อองค์กร ONE Championship ว่าเขามีการส่งทอดเรื่องราวของฮีโร่ต่างๆ การจัดการที่เยี่ยมยอดระดับโลกแบบนี้เนี่ยทำให้เธอเนี่ยสนใจมากขึ้นและอยากจะรู้จักผู้ก่อตั้งก็คือคุณชาตรีนั่นเอง ตัวโดริน่าครับเธอรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีมากๆ ที่ตัวเธอนั้นเป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้ครับ
Your turn. Go ahead.
เอ่อส่วนวานเนซ่าเองก็คิดว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่หนึ่งเลย คือคุณชาตรีเขาชอบให้เอิ่มคำแนะนำครั้งนี้ค่ะ ทุก episode คุณชาตรีจะบอกกับวานเนซ่าโดยตรงเลยว่าให้ open up your heart ซึ่งหมายถึงว่าเปิดอกเปิดใจ เพราะว่าส่วนตัวหลังจากที่พ่อแม่หย่ากันตั้งแต่อายุ สิบสี่ สิบห้า ค่ะ ก็คือวานเนซ่าก็คิดว่าเฮ้ยทำไมคนใกล้ตัวขนาดนี้สามารถโกหกกับเราได้ แล้วก็คิดว่า จะเชื่อคนอื่นได้ยังไงอีกอ่ะ ถ้าคนใกล้ตัวเราก็ไม่สามารถเชื่อได้ ยิ่งคนแปลกหน้าอีกด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสิ่งที่เรียนรู้เลย เวลามันไม่รอใครเนาะแล้วชีวิตของเรามีแค่ชีวิตเดียว ก็ไม่ได้อยากเสียโอกาสที่จะประสบการณ์กับสิ่งที่ชีวิต สิ่งที่ดีๆที่ชีวิตมีให้เราอะค่ะ ก็คือสิ่งนั้นก็คือเป็นสิ่งที่วานิซ่าเรียนรู้มากที่สุด เปิดอกเปิดใจ open up your heart แล้วก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่ะ
หัวหน้าสแตมด้วยค่ะ อยากให้พูดเพราะเราก็มีส่วนในเออเป็นแชมป์โลกด้วยแล้วก็
ในฐานะที่เป็นหนึ่งในนักมวยที่มาร่วมในซีรีส์ครั้งนี้มีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เอ่อหนูรู้สึกกดดันแทนทุกๆคนค่ะ เพราะว่าทุกคนจะต้องผ่านอุปสรรคต่างๆ แล้วก็ต้องคิดงานไปตัวเองไปด้วย มันก็เลยน่าจะมีความกดดันและความเครียดมากพอสมควรแต่ทุกพอทุกคนผ่านมันมาได้หนูคิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะมีประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็บทเรียนมากขึ้น แล้วก็มีการใช้ชีวิตที่ดีมากขึ้น
สุดท้ายแล้วอยากให้คุณชาตรีฝากว่าใครสนใจอยากติดตามชมได้ที่ไหน เมื่อไหร่ยังไงบ้าง
โอเค แฟนๆ ครับ ทั่วประเทศ ถ้าเกิด you อยากรู้ One Championship ในข้างในใน One Championship เราทำงานยังไง you ต้องดู Netflix One Championship Season two Apprentice แต่ลึกกว่านั้น ถ้าเกิด you อยากเรียน วิธีให้ชีวิต you เป็นสุดยอด ให้ฝัน you เป็นกลายเป็นความจริง แค่ you ต้องดู candidate ของของที่นี่ ชีวิตของเวเนซ่าเขาชนะได้ยังไง อันนี้เป็น hot drama แต่สิ่งที่สนุกมากเป็นที่ um, I say the lessons you receive, the lessons
บทเรียนที่ได้เรียน
บทเรียนที่ที่ที่เราได้สำหรับชีวิตสำหรับธุรกิจ ทุกคนต้องดูทั่วประเทศขอร้องดู Netflix คืนนี้เลย
อ่า